ສະບາຍດີ ສະບາຍດີຍາມແລງທຸກຄົນ. ຕອນນີ້ເຮົາກຳລັງຊິອອກໄປຫາຊື້ປາເນາະ ຫຼືວ່າໄປຫາຊື້ຂອງຢູ່ຂອງກິນຍາມມື້ແລງ. ປະສອງສາວໄວ້ຢູ່ບ້ານເນາະ ແຕ່ວ່າເຮົາຂີ່ລົດນຳພໍ່ບ້ານ <laughs> ເພິ່ນຂັບລົດ ເຮົາເປັນຄົນຂີ່. ດຽວເຮົາເຂົ້າໄປເລາະຢູ່ທາງບ້ານ ທາງໃນບ້ານຕາແຫຼວ. ສະບາຍດີ. ມາເລາະຫາຊື້ປາ.
ປາບໍ່?
ໂດຍ. ບໍ່ໄດ້ຫາປາບໍ່ມື້ນີ້?
ໄປມາແລ້ວ. ອໍ ເບິດແລ້ວ.
ເຂົາເຈົ້າຊື້ເບິດແລ້ວ. ໄດ້ຫຼາຍຢູ່ບໍ່ມື້ນີ້?
ໄດ້ຢູ່ ກໍບໍ່ຫຼາຍປານໃດ.
<laughs>
ໄດ້ແທ້ ໄດ້ປາ 10 ຖົງ.
ໂອ້
ເບິດລະ.
ໃສ່ມອງບໍ່ ຫຼືເຮັດຈັ່ງໃດ?
ໄປເມືອຖົງໜຶ່ງຄືວ່າ ມັນບໍ່ພໍກັນເດ້ ຄືປັນກັນຢູ່ນີ້. ຂ້ອຍມາແຕ່ເວັນພຸ້ນ ຂ້ອຍມາແຕ່ 3 ໂມງພຸ້ນຂ້ອຍນະ.
ມີໄດ້ເອັນບໍ່? ມີບໍ່ເອັນ? ມີໄດ້. ຢ່າວ່າໄດ້ອຽນ ບໍ່ໄດ້ບໍ່? ມີໄດ້. ແຕ່ເກົ່າເພິ່ນມີອຽນໄດ໋.
ໂອ້ ມີຜູ້ຫາປາ ແລ້ວກໍມີຜູ້ຫາອຽນ.
ແມ່ນ.
ລາວວ່າຜູ້ໃດຊະບໍ່? ຮະ? ຄືລາວໄດ້ຍິນລາວເວົ້າຜູ້ໃດບໍ່?
ເພິ່ນລະໄດ້ນະ. ຫາລອບອຽນ ກິນບໍ່ອຽນ?
ກິນຄືກັນ <laughs> ແຊບຄືກັນ ບໍ່ໄດ້ກິນດົນແລ້ວ.
ຫອມອຽນນີ້ຄັກຄືກັນເດ້.
ແມ່ນ.
ແຕ່ພຸ້ນກໍມີອີກ ກູໄປຫາປານະ.
ໂອ້
ໄປຖາມຜູ້ອຽນກ່ອນ ລົງ ມີວັດ 4 ເຮັກຕາ.
ວັດຄວາມກວ້າງ 4 ເຮັກຕາເນາະ.
ວັດໃໝ່ຫັ້ນນະ ວັດຕົວນັ້ນ ວັດຫຼັງຈາກເກີດສົງຄາມໄຟໄໝ້ແລ້ວ ເພິ່ນມາເຮັດວັດໃໝ່ຢູ່ນີ້.
ໂອ້ ວັດຕົວນີ້ກໍຄືວັດຫຼັກຂອງບ້ານເລີຍເນາະ.
ວັດໃໝ່
ວັດໃໝ່
ສ້າງຂຶ້ນໃນປີ 1972 ນີ້.
ໂອ້ ໂຕວັດປ່ານະຕ່າງຫາກແມ່ນບໍ່?
ໂຕວັດປ່າຕ່າງຫາກ ວັດປ່ານະເກີດພ້ອມກັນກັບວັດຕົວນັ້ນ.
ໂອ້
ນີ້ເຮືອນເພິ່ນ ຜູ້ໄປຫາອຽນ ຖາມເບິ່ງກ່ອນ ໄປຫາເພິ່ນໄດ້ອຽນບໍ່?
<laughs> ຕ້ອງຖາມເບິ່ງກ່ອນເນາະທຸກຄົນ ເພາະວ່າບາງມື້ເພິ່ນກໍໄປຫາ ບາງມື້ເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ໄປຫາ.
ມີເອັນບໍ່?
เฮือน
ได้บ่เอ็น
ได้นะเอ็น ยาย
ฮะ
ยาย
หมดแล้ว
เป็นมักลิงผู้
เล็กเถอะ
ลิงนะ
เออ เด้อถามกันก่อน เร่ง เร่ง ได้บ่เอ็นนั่น นี่บ่ฮอดโลกก็เอาติดมึงดู ยืมสิ่งแน่
สบายดี
<laughs>
อันนี้
พายูทูบเบอร์มาซื้อเอียนนี่
เฮือนเพิ่นหาเอียน
โอ้ นี่ของเอียนโพน้
โอ พ่อเพิ่นบ่
นั่นพ่อนะ
เฮา
มาซื้อเอียน
สบายดี
โอ้ได้เอียนได้ข่าวว่าได้เอียนเนาะแล้วนี่มีเอียนมาตามบ่ท่านไม่ค่าเพิ่นไม่ค่าเพิ่นมาซื้อ
เพิ่นไปหาได้ซุมื้อเนาะเพิ่นใส่บังลั่นบ่
แม่นละใส่บังลัน เพิ่นใส่หยังทำใส่หยังใส่เบ็ดหรือใส่ลัน
หลักแล้ว
อ๋อ
โอ้ได้ซุมื้อนะ
ใส่
โอ้ยได้กับเทอละน้อยนะ
แม่ค้ามาเอาบ่
เออซื้อไว้ในข้ามาเอา
เออ
เฮือนส่วนหลายสิเป็นทรงแบบว่า เฮือนอันยกสูงเนาะบ่ได้ก่อตารางแล้วก็
แม่น
เฮือนไผ่ก็สิแยก
แยกออก
ออกไปอีกแม่น
ข้างๆพุกข้างๆเอาอีก
ก็เป็นเฮือนในแบบของอันชนเผ่าผู้ไทยเนาะแบบดั้งเดิมของชนเผ่าผู้ไทย
ผสมผสานไทยกับลาว
ผสมผสานบางเฮือนก็สิเป็นเฮือนทรงโมเดิร์นแบบทันสมัยแต่อันนี้ก็สิเป็นเฮือนแบบ ผสมผสานระหว่างผู้ไทยกับลาวลุ่มก็คือเฮือนยกสูงบ่ได้ก่อตารางเนาะแล้วก็เฮือนไผ่ก็สิแยกออกไป เป็นหลังหนึ่งต่างหาก ก็สิเป็นเฮือนแบบดั้งเดิมของชนเผ่าผู้ไทยลาวเรา เดี๋ยวเอามาเบิ่งเอียนทุกคน
เอาของออกอีกมันเฮียขนาดนี้บ่ได้
เย่ไม่ได้ หยุด
เฮ้ยค่อยๆเออกูเฮ็ดค่อยๆลงได้
เย่บ่
<laughs>
ซื้อเอียนละเอียดแล้วว่าสิ
เออยิงเออยิงเอาโหลงโหดิกลงแม่โหมันนั่น
ได้เอียนแล้วทุกคน ตอนแรกคิดว่าสิผิดหวังเนาะเลาะหาซื้อปลาเลาะมาตั้งแต่หัวบ้านจนสิฮอดหางบ้านครึ่งแล้วบ่เฮาเลาะนี่
ยัง
ยังบ่ครึ่งบ้านอยู่
บ้านครึ่งบ้าน
ปามีจักหลังคาเบิดบ้าน
มีอยู่
เช็ด
โอ
203
เจ็ด้
200กว่าหลังคา
200ปลายหลังคา
ได้กี่เก้า
ครอบครัว
โอ้ได้หลายเด้อนี่ปาดโธ่ ได้หลายอีหลี
แต่ว่าเป็นตัวใหญ่เนาะ
เออตัวบ่ใหญ่
เอียนพอด
ได้ ได้แต่ตีโลหนึ่ง
ีพอดีปิ้ง
พอดีแซ่บสำเร็จ
แซ่บบ่
<laughs>
ง่ายลายก็บ่แซ่บได้
ข่อยลำมักตัวใหญ่ๆบ่ได้ข่อย ติดบ่ต้องหาถุงยางมาใส่
เดี๋ยวสั่งน้ำหนักมันก่อน โลหนึ่งอยาก
เย้ได้โลหนึ่ง
<laughs> คือแทกไว้นี่เนาะ
ได้โลหนึ่งใช่ไหม
เอาถุงยางมาใส่
พอดีโลโลดบ่
โลเท่าไหร่ฮะ
โล40
โอ้โล 40,000ทุกคนอันซื้อเอียนกับพ่อบ้านเพิ่นเป็นคนซื้อ
เออ
<laughs> มื้อ
คือออม
คาบอาหารน่ะแม่นพ่อบ้านเพิ่นเป็นคนเลี้ยงเนาะ
เออ
พอดีอบเลยซ้ำนี่
พอดีอบกิน
พอดีอบบ่อบอบเนาะ
เออ ตัวน้อยนี่
อืมอ่ะ
อะไรนะ โอ้ตอนแรกมาหาซื้อปลาเนาะสุดท้ายมาจบด้วยเอียน ตัวโตงามๆเดี๋ยวหาซื้อ นี่ทุกคนได้1 กิโล
กิโล
กิโลละ40,000 กีบเนาะถ้าเป็น
วันแรก
เงินบาทก็ประมาณ90 บาทเนาะตอนนี้
พัน
คันแม่นเป็น ตัวใหญ่ก็ห้อย คันแม่นเป็นตัวใหญ่ต่างบ่ได้ได้โล40อันนี้
โลประมาณเท่าไหร่ฮะตัวใหญ่
มันต้องโล50ขึ้นเมื่อ 50 60ได้ตัวให้ญ่
โอ โลละ50
พูดแล้ว
คันโตทำดำผ้าก็เนาะ
โลชิปกับเฟอร์แด้นะโล60
โล60ขึ้นได้
โอ้
อันนี้มันตัวน้อยซื้อ
<laughs>
ตัวใหญ่ก็เงินใหญ่
เพิ่นไปใส่บังลั่นเนาะ
แม่น
ใส่ซุมื้อบ่
ใส่ช่องมือได้สำนันน่ะ
อ๋อต้องโฮมไว้เนาะ
บางร้านบ่เห็นเนาะบ่ได้มีเนาะบางร้านอยู่นี่เนาะ คันมีเพิ่นถ่ายบางร้านอีก
<laughs> โล เสียดายแต่ว่าบ่ได้เห็นตอนที่ว่าเพิ่น
เห็นแล้วมันลมพุ่งเลย
ใส่บังลั่นเนาะเพราะว่ามันอยู่ไกลเนาะบ่อนที่ว่าเพิ่นไปหาเอียน
เออ
เออ อ่ะ
ขอบใจเด้อ
ขอบใจขอบใจ
ขอบใจผู้ไปหาเอียน <laughs> มาอีหลี
ขอบใจขอบใจ
เฮือนเพิ่นเนาะเพิ่นเป็นผู้ไปหาเอียน อยู่ข้างๆกับวัดข้างนี้ก็สิเป็นวัด ของบ้านตะแลว
วัดแล้วใหม่หลังจากเกิดสงครามงานแล้วเพิ่นมาตั้งวัดอยู่นี้
เป็น อ๋อวัดต้นน่ะเกิดสงครามเนาะแล้วเพิ่นย้ายวัดมาตั้งอยู่นี่แต่เขตนี้ก็คือเขตบ้านตะแลวใหม่
แม่น แล้วใหม่
ไปทุกคนเดี๋ยวเราได้เอียนแล้วเราเอามาเฮ็ดเมนูอาหารเนาะบ่ฮู้ว่า ในบ้านเพิ่นสิเฮ็ด อาหาร เมนูใดให้เรากินเนาะแต่ว่า <laughs> แต่ที่แน่ๆมันก็คือเอียนนั่นแหละทุกคน เดี๋ยวไปรอลุ้นนำกันเนาะทุกคนอยู่เฮือนในบ้านเนาะ คักอีหลี ทุกคนยามมื้อแลงเนาะเราขี่รถชมบรรยากาศงามๆของทุ่งนาอยู่บ้านตะแลวทางพุ่นก็สิเป็นแก่งกอกเมืองจำพรเนาะทุกคน ทางเมืองแก่งกอก ส่วนถนนหนทางนี่นะบ่ต้องห่วงทุกคนปูยางตั้งแต่ทางเลขที่13เข้ามาจนฮอดเมืองซนและอยู่ในบ้านตะแลวนี่ก็เป็นเส้นทางอันปูยางคือกันเนาะเป็นเส้นทางปูยางผ่านก็คือมาตัดกันอยู่สี่แยกบ่อนนี้เนาะ แยกทางนี้ก็ไปเมืองซนไปหนองประผาแต่ส่วนทางนี้ก็คือไปแก่งกอก
โอ้สิมาซื้อเครื่องอบน้ำเพิ่นก่อน อบ โอ้มีไม้ขลออบบ่อบเอียนบ่ มา เอาไม้ขลออบเอียนก่อนมาซื้อเครื่อง
ซื้อเครื่องเมื่ออบเอียน
อบดีกว่า
โอ้ได้เมนูเอียนนอนหั่งบ่มื้อนี้
เออ
โอ้ทางนี้สิกินข้าวแลงแหละ
ยูทูบเบอร์เพิ่นได้นี่มา
สบายดี
ได้เห็นที่เจ้าได้ติดตามเพิ่นนี่เด้อ
<laughs>
คุณน้อยบ่สบายบ่ฮะ บ่สบายบ่ได้
เอิ้นไม้ขอหลอบ่
สอง
อ๋ออันนี้ราคาเท่าใดหำเอาสองห่อเด้อ
แม่เอาเท่าไหร่แม่ละ 2,000 กีบ
เอาสองห่อ4,000เงิน
เอ็น
เอ๊ะ
อันนี้เอิ้นว่าไม้ขอหลอเนาะ
ไปได้เอ็นเท่าเลย
ได้น้ำไผ่
ได้น้ำบ่เรียก
ใครโหลดเท่าเลย
นี่ทุกคนเมนูอาหารแลงเนาะแม่หรือว่าเมียของในบ้านเพิ่นไปซื้อปลาบ่อนที่ว่าเราไปซื้อน่ะเนาะเราเอานำถุงหนึ่งอันนี้ประมาณเท่าใดฮะราคา
แม่น อันนี้10,000กีบ
อันนี้ราคา10,000กีบทุกคนโอ้ได้หลายอีหลีเนาะ10,000 <laughs> บ่ได้ผ่านมือแม่ค้ากลางเนาะแบบว่าเราไปซื้อนำมันผู้เพิ่นหาปลาเลย
แม่นแหละ
ก็เมนูมื้อนี้ก็คือสิมอบให้ในบ้านเพิ่นแหละเป็นผู้ลงมือเนาะเพราะว่าเราบ่เคยเฮ็ด
อืม
อันเมนูที่ว่ามีอันนี้เนาะมีไม้อันนี้เราบ่เคยเห็นจักเทื่อไม้อันนี้
สิเฮ็ดเมนูอบสู่กินมื้อนี้
โอ้
สิเฮ็ดอบเอียนอบปลาไหล <laughs>
<laughs> เอาสุดฝีมือเลยในบ้านมื้อนี้
เจ้าเจ้า บ่แล้วเนาะจะ
ผู้ใดอยากกินนั่น
เนาะยังเฮ็ดเนาะ
แม่น
สิได้เฮาสิครับ
ผู้ใดอยาก กินเมนู
มันได้หาดมเบิ่งก็หอม
อบปลาไหลทุกคน ก็มานอนพักอยู่โฮมสเตย์เพิ่นได้
อืม
เดี๋ยวเราแกะดมมึงด้วยฮะ
อืมดมดู มันหอมหอมแบบ
เนี่ยคือกับแนวเขาอบไก่เนาะกินเดียวกัน
เออ เออนี่
มันเป็นไม้อิหยังอันนี้นะ
จักบ่ฮู้ว่ามันเป็นไม้แบบใด
อันนี้ก็ความลับของเขาเจ้าอยู่ในนี้เนาะ
แม่น
<laughs> อันนี้ทุกคนอันนี้จะเป็นวิธีหรือว่าเป็นขั้นตอนในการรีดเมือกของอันเอี้ยนหรือว่าปลาไหลเนาะ กับเอามาถอกใส่ขี้เถ้าเพราะว่าขี้เถ้าเนี่ย มันช่วยเฮ็ดแนวใด
ซอยเฮ็ดให้เมือกเอียนบ่มี
อืม
ยังบ่
แม่น เกลี้ยงเลยบ่เมือกมันบัดนี้
แม่นเลย
โอ
เที่ยงเลยบัดนี้
้ คันรีดตอนมันตายนี่บ่ได้บ่
นี่ถ้ามันตายมันบ่จะคักเอาเป็นไปที่
บ่ เมือกมันสิบ่ออกมาเนาะ
อืม
บ่คาวเนาะอันวิธีนี้ก็คือเฮ็ดให้ปลาไหลบ่คาวเนาะ
แม่นแหละรีดเมือกออก
นี่บังอื้อตกบ่
เออ
บ่ได้ติดมือเนาะ
เออ
โอ้บ่ติดมืออีกอันนี้คือหีดเมือกของเอี้ยนหรือว่าเมือกของปลาไหลเนาะ
รีดเมือกของเอียน
โอ้บ่ติดมือ
อืม
ได้สูตรมาแต่ไสนี่นายบัด
เอาสูตรมาแต่ดั้งเดิมหมดแหละ
อ๋อสูตรมาตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่บ่
เนี่ยคือดับ
บ่เป็นหยังไม่ต้องถ่ายอยู่
โอ้
จอดับซื่อๆอ๋อคิดว่าเบิ่งใน YouTube <laughs>
<laughs> บ่แต่พอ
เดี๋ยวเรารีดจนเบิดเลยก็ได้
แต่แม่ก็เคยเฮ็ดมาในนี้ คันอยากให้คักก็ต้องฮีดสองรอบ
เออ
อืม
นี่ทำมันหลอด นี่ทุกคนบังเอิญเพิ่นตอนแรกเขาไปเห็นหน่วยเดียวเนาะแต่ว่าเพิ่นเอามาแล้วเป็น3หน่วยมีแต่หน่วยงามๆเขาว่า บังเอิญน่ะถามเป็นกระตุดกระตุดจังซี่น่ะเป็นบังเอิญที่ว่ามันเนาะเวลาเราเป็นหนึ่งน่ะมันสีมันแห้งรสชาติมัน ทั้งมันทั้งแซ่บแต่ถามบังเอิญหน่วยใดงามๆน่ะสิบ่แซ่บ
อันตัวบ่ใหญ่
ป๊าด <laughs> เห็นบ่ก็ยิงให้เบิ่งเฮาคิดว่างู
มื้อนี้เราสิได้กินอบเอียนบ่
ตอนนี้เรากำลังทำการ อันน่ะครัวเนาะทุกคน
ตอนแรกเฮาคิดเฮาว่าเฮาสิเป็นคนสังหารเอง แต่ว่าในบ้านเพิ่น <laughs> เพิ่นบ่ให้เฮาเฮ็ดเนาะ
ต้อนรับแขกบ่ให้
<laughs> เพิ่นต้อนรับเฮาก็
แตะต้องอาหารเลยมีแต่ให้ท่ากินอย่างเดียวเนาะ ถือว่าเราก็ทั้งเกรงใจเนาะทุกคนแต่ก็จำเป็นต้องอยู่นะเพราะว่าคืนนี้เราเมื่อย
บ่ธรรมดาเด้เอี้ยนก็ในบ้านเพิ่นซื้อเองปลาก็เมียในบ้านเพิ่นซื้อ
เพิ่นบ่ ได้ซื้อเราบ่ได้ซื้อ
แม่น
เพิ่นบ่ได้เอาเงินให้เพิ่นบ่เอาเงิน คันเป็นจั่งซั้นเนาะเทื่อหน้าเราสิกล้าเอามา <laughs>
บ่ บ่ยามเพิ่นว่างแล้วให้เพิ่นไปยามเฮาเฮาสิต้มเป็ดสู่กิน
นะ ตอน ตอน
เออ
<laughs> ถ้าได้ไปทางพุ่นแล้วไปแวะเรือนเฮา
ไก่บ่
เฮาสิต้มเป็ดสู่กิน
บ้านนาจาน
บ้านอาจารย์เมืองสองคอนใกล้ๆกับปากซองละหาน้ำแม่น
เมืองสองคอน จะเคยไปอยู่ไหม
มันจะไก่แท้
มีพี่น้องอยู่พุ่นอยู่บ่
บ่นะ
เอ
ใช้แม่สิอันเฮ็ดแล้วปิ้งบ่
อ
จริง ปลาไม่ไข่ได้
ปิ้งแบบ เออ
ปลาไม่ไข่ได้
มัน
แล้วอะไรงงเขาขอแล้วแม่
เป็น เรือนครัวเพิ่นอิหยังที่ว่าเหมาะเจาะที่สุดเบิ่งแหน่
ขนาด
มันเป็นหยังที่ว่าลงตัวนะทุกคน คันเป็นครัวแบบนี้นะเราสิเฮ็ดแนวกินง่ายเดะ เรามักแบบนี้แหละเรือนครัวน่ะบ่จำเป็นต้องหรูหราอิหยัง
มีฮอดบักหมี่
มาย
<laughs> เบิ่งซื่อๆเด้อ
คันจับแล้วมันตกนะเราบ่ได้เฮ็ดหยังมันตกเองเรา
<laughs> แบบว่าคันสิตัดก็เสียดายเนาะก็เลยแบบว่าเฮ็ดหลังคาแบบจงปล่องให้บักหมี่ขึ้นเลย
มันยังไม่สุกบ่
เราน่ะมาแต่นาพี่น้องมาแต่ลกกะเมื่อยๆหนึ่งยังมาเฮ็ดแนวกินคันว่าเราสิซอยผัดเราผัดเกรงใจหั้นนะก็เข้าใจอยู่คือกับแม่เราน่ะเวลาแขกมาจากทางอื่นหรือว่าเพิ่นมานอนพักนอนเซาน่ะ
<laughs> อืม
เฮ็ดแนวอยู่แนวกินแทนเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
อันนี้ก็คือบ่อน้ำเนาะที่ว่า อยู่เรือนเพิ่นเพิ่นใช้เป็นขุดเป็นบ่อน้ำสางทุกคนขุดลงไปแล้วใส่ท่อจั่งซี้แล้วก็ดูดน้ำขึ้นมาเนาะแล้วก็ขึ้นไปเก็บไว้อยู่พู้นสิเป็น ถังเก็บน้ำเนาะอยู่เทิงพู้น เวลาไฟดับก็สำบายเนาะถ้าเรามีถังเก็บน้ำเราสูบขึ้นไปไว้อยู่เทิงแล้ว ค่ำมาแล้วได้ยินเสียงแมงน้ำฝนหรือว่าแมงตะโอดร้อง
อันนี้เตาดังพื้นอะไรเตาดังพื้นมาสองเนาะอันนี้เขาเช็ดอันนั้นเอาใช้ทาปิ้งปลา คือสิพอแล้วเนาะ ค่ะทุกคน นี่ตอนแรกเราเป็นแม่ครัวอยู่นี่เนาะ เราอะเชื่อว่าพี่น้องที่เบิ่งวิดีโอเราคือสิอยากมาใช้ชีวิตแบบนี้ทุกคน
แม่น เหมาะสำหรับยูทูบเบอร์เนาะเหมาะสำหรับผู้ใดที่ว่าอยากกินอาหารแบบลาวๆแล้วเห็นเขาเจ้าขายอาหารแถวแคมทางแต่บ่รู้ว่าสิไปเฮ็ดเมนูอาหารอยู่ไสเนาะ
แม่น
เหมาะที่สุดก็คือโฮมสเตย์ทุกคนเพราะว่าโฮมสเตย์ก็เปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองของเรา มีเครื่องเฮ็ดอยู่ครัวกินแบบครบชุด
ສຽງໂພງໆ ນັ້ນຄື ສຽງຄູບາເພິ່ນຕອກໂປ່ງ ຄ່ຳມາແລ້ວ ປະມານ 6 ໂມງນີ້ແຫຼະ ບ້ານເຮົາແບບນີ້ແຫຼະ.
ແມ່ນ
ບ້ານເຮົາຕ້ອງຍາມມື້ເຊົ້າ ຍາມແມ່ພໍ່ຕອກໂປ່ງນະ ອີ່ແມ່ຊິເອີ້ນວ່າຫຍັງ ຄູບາຕອກໂປ່ງຍັງບໍ່ຕື່ນຢູ່ ປະມານນີ້ນະທຸກຄົນ. ອັນນີ້ບໍ່ໄດ້ຄ້າງນ້ຳເນາະ ດຽວຊິປີ້ງປາເນາະທຸກຄົນ.
ຄ່ຳແລ້ວທຸກຄົນ ກະຊິມືດໆແດ່ຈັກໜ້ອຍ. ອັນນີ້ກໍຄືຂັ້ນຕອນອັນເອົາໄສ້ອຽນອອກເນາະ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ເອົາໄສ້ອຽນອອກກໍຄືປາດທາງແຄມຄໍທຸກຄົນ.
ປາດທາງຄໍແລ້ວກໍປາດທາງຫາງ.
ປາດທາງຄໍ ແລ້ວປາດທາງຫາງ.
ປາດທາງໄສ້ບືເພິ່ນວ່າ. ຫຼັງຈາກນັ້ນເຮົາກໍຜ່າເປັນອັນນັ້ນໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ປຶບ ຜ່າໜ້ອຍໜຶ່ງ. ໂອ້ ຈົກເຂົ້າໄປ ດຶງໄສ້ອອກ.
ມັນຈະມີໄສ້ຕິດ ເຮົາກໍຈັບທາງຫາງມັນພີ້.
ເບິດນີ້ເລີຍນີ້. ເຮົາກໍຢາກຊີມເບິ່ງ ແລ້ວກໍແມ່ນລາວເຮັດເມນູຫຍັງເກາະ ຕົ້ມອຽນບໍ?
ເມນູອົບອຽນ.
ຫາກໍເຄີຍກິນແຕ່ຄັນຫາກແມ່ນວ່າໄດ້ກິນ ໃຫ້ສາວແປລອງຊີມເບິ່ງ ອົບອຽນ. ຍັງບໍ່ໄດ້ເຫັນອັນກົບມະລະຢູ່ ໃສ່ເບິດເລີຍພີ່ນ້ອງ. ຢາກຄືແບບວ່າຄວາມຮູ້ສຶກຄືເຮົາຢູ່ໃນບ້ານເຮົາລະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າເຮົາກໍຊິເກງໃຈແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ ເກງໃຈເພິ່ນລະ ແຕ່ວ່າເຮົາຢູ່ເຮັດຢູ່ກິນຫຼາຍໆຄົນ.
ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ກໍເອົາໄສ້ອຽນອອກຮຽບຮ້ອຍເບິດແລ້ວເນາະ ເພິ່ນເອົາອອກຮຽບຮ້ອຍເບິດແລ້ວນີ້ ກໍຊິໄດ້ປະມານນີ້. ຫຼາຍອີ່ຫຼີທຸກຄົນ ບໍ່ຮູ້ຊິກິນເບິດຫຼືບໍ່ <laughs> ກິນປະມານ 10 ຄົນກໍບໍ່ເບິດເນາະ ສ່ຳນີ້. ແຕ່ວ່າມີຫຼາຍເມນູ ມື້ນີ້ກໍມີໜຶ້ງໝາກອຶ ແລ້ວກໍປີ້ງປາເນາະ ທີ່ວ່າສາວແປກຳລັງເຜົາຢູ່ນີ້ ໃສ່ຜັກທຽມ.
ແຕ່ຢາກໄດ້ແນວ
ຫຶ?
ແຕ່ຢາກໄດ້ໄວ້ເຮັດແນວ.
ລາວວ່າລາວຊິໜຶ້ງໝາກອຶສູ່ກິນລາວວ່າຕອນແລງ.
ເອົາໃນມັນໄວ້ ເຮົາເປີດກໍໄດ້.
ຊິໜຶ້ງໝາກອຶສູ່ກິນ.
ຄືຊິມັນຄັກ ມັນເປັນໝາກອຶ
ເຄື່ອງ
ເຄື່ອງທີ່ເຮົາຊື້ມາເນາະ.
ແມ່ນແຫຼະ ເປັນຖົງ.
ລາວກໍເປັນພໍ່ບ້ານເນາະທຸກຄົນ ເຮົາກໍເປັນລູກພໍ່ບ້ານ ມາພໍ້ກັນ <laughs> ມາແຕ່ເຮືອນພໍ່ບ້ານຄືກັນ ມາໜີເຮືອນພໍ່ບ້ານ ມາຢູ່ເຮືອນພໍ່ບ້ານຄືເກົ່າ. <laughs> ປຶບ ນີ້ທຸກຄົນ ນອກຈາກເພິ່ນຜະລິດເຫຼົ້າຂາວແລ້ວ ເພິ່ນຍັງ
ປຸງແຕ່ງເປັນອາຫານ.
ແມ່ນ ໃຊ້ໃນການປຸງແຕ່ງເຮັດອາຫານ ກໍຄືເອົາມານຳເປັນສ່ວນປະສົມໃນການຕົ້ມອົບອຽນ ດັບຄາວເນາະ. ກະຫຼາຍຄົນກະເຫັນຢູ່ດອກ ເຂົາເຈົ້າເຮັດຄືກັນນີ້ທຸກຄົນ ກະຊິມີອັນພວກເບຍເນາະ ເຂົາເຈົ້າຕົ້ມເບຍບໍ່ ຫຼືວ່ານ້ຳໂຄກບໍ່ ໃສ່ກັບໄກ່.
ແມ່ນ ບາງຄົນກະມັກນ້ຳໂຄກ ລົດໂຄກໄດ້.
ອັນນີ້ຄືໃສ່ເຫຼົ້າຂາວເນາະ.
ກິນເນາະ.
ສຸດຍອດທຸກຄົນ.
ຫຼັງຈາກນັ້ນເຮົາຈະໃສ່ຂຶ້ນ.
เฮ็ดแห้งส่ำกับบ้านเฮาเลยอันเดียวกัน
สวย
เกาะเน็ตว่ะแห้งส่ำกับอยู่บ้านเลย
มีเบิดทางหลังหา
แห้งวะ
ส่ำกันเลย
ทางหาหลักหาเต็ม
ลงตัวเบิด
มื้อนี้สิได้กินเมนูอบเอียนใส่เหล้าขาว
แม่นสิบ่สิบ่เมาบ่พี่น้อง
ฮะ
สิบ่เมาบ่
เพราะเอียนน่ะคือสิเมา
โอ้เราเห็นเมนูนี่นะอยู่ในวิดีโอพี่น้องฝั่งไทยเพิ่นเฮ็ด
อืดเนาะ
<laughs> นี่ก็คือ มักอื้อเนาะทุกคน เพิ่นกำลังสิผ่ามักอื้อนึ่งสู่ซุมเรากิน
นี่
อันนี้ก็อี
อ๋อหน่วยบักใหญ่
ฟักทอง
<laughs> ที่มาของคำว่าฟักทองก็อาจสิเป็นน้ำสีเนาะ สีทางใน
เรียบร้อยอาหารแล้วฟักทองงามๆแล้ว
<laughs>
<laughs> งงเด้ว่าไปว่ามา
เริ่มงง
บ่ปิดก็คือบ่เปิดบ่เปิดคือบ่ปิดอิหยัง
อันนี้ก็คือเมนูมักอื้อนึ่ง
มันเออหยัง
คือว่านึ่งมักอื้อเนาะ
มันแต่ห้องแนวอ่อน <laughs> ออกอากาศมันออก
นึ่งแบบปอกกาบลอกกาบ
หอมๆเด้
อืม
ถ้าแบบว่ามันกินดิบได้เราคือสิกินอันเราบ่ได้หิวข้าวดอกพี่น้อง
ลอก
กับแกงหน่อไม้เนาะเสื้อของแม่
เออ แล้วก็เฮ็ดหวานอยู่เด้เจ้ามักอยู่
ลอกกับอันลูก
จักนำแพงเคยเอามาเฮ็ดหวาน
บ่เคยบ่
บ่
อื
มีแต่นึ่งกินอย่างเดียวแม่นบ่
ม
โดย
คือกันกับเราซะ
นั่งกินกะ ตัวแบบผู้เฒ่าเฮ็ดแล้วเพิ่นเอากินทั้งเปิดเด้
เออ
แบบเปิบอันนี้มัน
อืม
เอาเฮ็ดหวานผ่าเป็นแบบคือเราแกงใส่หน่อไม้หั้นเด้แล้วเราก็ต้มเอาน้ำตาลใส่หรือว่าก่อนเราสิต้มนะเราเฮ็ดให้อันน่ะเฮ็ดให้เป็นอันนั้นน้ำใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่อันใบเตยแล้วเอามะอื้อลง
แต่ว่ากินไม่ได้
แล้ว
โยกค่ะมันแห้งแห้ง
ฮะ
ประมาณโอ้ได้แล้วบ่20 นาทีนี่เนาะ
กว่าแล้ว20 นาที
โอ้นี่กำลังได้ที่เลยบัดนี้ เบิ่งซิมึงรสชาติผ่านบ่ <laughs> อยากอ่อนนิดนึง
เป็นจั่งใดอ่อนแบบ
อยากอ่อนนึงอาจจะชิมเบิ่ง
มันบ่อยากเค็มบ่
เดี๋ยวเขาจะเติมน้ำปลาลงไปอีก
อืม เดี๋ยวเราซิมมันก่อนทุกคน ควันเข้าตา
ล้างบ่
เดี๋ยวเพิ่นเติมน้ำปลาแล้วทุกคนเราบ่ทันได้ชิม <laughs>
เอาน้ำล้างมือไปเด้อลูก
อืม
ทางนั้นหนึ่งเนาะ
กลมกล่อมอีหลี <laughs> บ่ได้ว่าจางเด้อเราน่ะพอดีอีหลี
เออน้ำไปเลย
แซ่บอีหลีมี
จะได้ค่อยว่าเค็มเลย
กำลังเฮ็ดอันนำ
<laughs> แซ่บอีหลี
ตื่มอีกเนาะ
วิดีโออยู่
อืม เฮาเมื่อเฮาสิเฮ็ดอันนี้รสนี่ สิซื้อเอียนมาเฮ็ดกิน
เอามาเฮ็ดแล้วซื้อ
เฮาจื้อบ่แล้วเดะบ่ได้ขายติเออบ่ได้อันห่วงติสูตรนี่
นะ บ่ เอาไปมุดไส้โลด
<laughs> ทุกคน
อันนี้
ต้มเอียน เอ้ยบ่แม่นต้มเอียน เป็นอบ
อบเอี่ยนเดี๋ยวขออนุญาตซิมก่อน
กลิ่นน่ะหอมมาแต่ไกลเลยกลิ่นนะ
มาแล้วทุกคนเปลี่ยนชุดมาแล้ว
ลองซิมึงดู เรียกว่าเค็มแล้วบ่ยัก พอดีบ่
กลม
อยากคืออบเป็ดหรือว่าถ้าเป็นเมนูอาหารไทยเบิ่งซิมอีกก่อนจะคล้ายๆแบบ
เป็ดพะโล้
แม่นพะโล้ แต่ว่ามันสิบ่หวานมันสินัวแต่ก็บ่เค็ม
บ่หวานแห้งบ่
พอดีแล้วรสชาติ
แซ่บบ่
สิหอมกระเทียม ผ้าขาวนะเป็นผ้าขาวที่แบบอบอุ่นทุกคนนี่สิมีข้าวเจ้านำผู้ใดที่ว่าบ่กินข้าวเหนียว
ข้าวเจ้าน้ำได้ทักให้เพิ่นเด้อ
ผัดอย่างหนึ่งยังไม่สุก
เลือก
แต่งว่าเขา
เนาะ
เรื่องมาอึ
นี่
ก็มี
มันนั้นมันสุก
<laughs>
อันนี้มันมีนึ่งพักเพื่อ
แบบรู้สึกแบบว่า มันลงตัวหมดทุกอย่างนะคนอันนี้สิมีข้าวเจ้าแล้วก็มีข้าวเหนียวเนาะนี่ หมดรับติ ทุกคนต้องพาพอเรามากินอันนั้นสิเป็นคนละพาเนาะเพราะว่าแม่เราบ่ได้กินเอียนเข้าใจอยู่แม่เฮาในเฮือนก็บ่กินเอียนแยกคนละพาเลย
ดีนคือเก่า <laughs>
คือแบบว่าสิกินมันบ่แห้ง
แม่ถ้าเช้านะก่อนหรอว่า
บ่เราบ่ได้กินข้าวแลงกินข้าวแล้ว
เอ้าคือบ่กิน
เราบ่ได้กินอยู่แล้ว
เราบ่ได้กินบ่เราบ่มานั่ง
โดย
บ่ปกติอยู่เรือนก็บ่ได้
กินเฮาบ่
บ่ได้กิน
กินข้าวแลง
ยันว่าเราจะกินอบเอียน
อ๋อเราบ่ได้กินเอียน
ฮะ
เราบ่กินเอียนเลย
ทั้งบ่กินเอียนทั้งบ่กินข้าวแลงอะน้องสาวหลาเฮา
พอเรามี
เอาถ่ายหน่อยเด้อนี่เด้อ
อื ม
สมุนไพร
ทุกคนเป็นอันเมนูอันเอ้ยบ่แม่นเมนูเป็นอัน
แก่ข้าว
เป็นแนวแก้คาวเนาะเป็นอันเหล้ามองยาบ้านเฮาเอิ้น มีสมุนไพร
โสมเกาหลี
แล้วมองยา
ดีหลายอย่างเนาะ
เออกินข้าวหวมนะ ตั้งแม่ตักกระหุงให้
ข้าวบ่ได้กิน
ฮะ
กินแต่ข้าวเหนียว
โอ้
กินข้าวเหนียวก็ได้บ่เป็นหยัง
เจ้าข้าวเจ้าวะตั้งให้เอาวะ
บ่เราบ่ได้กินข้าวเจ้า
บ่กินอันข้าวเหนียวก็ได้
เออเอาได้
<laughs> โดยขอบใจเด้อ
อันนี้สิเป็นแจ่วแจ่วหยังบ่แจ่ว
แจ่วหมกเผ็ดดิบแจ่วนวด
อ๋อแจ่วเนี่ยนวดปลาแดก
แจ่ว แจ่วนวดปลาแดก ปิ้งปลามื้อนี้
เฮ้ยไม่ได้
พ่อจะเอาข้าวเจ้าบ่
บ่ ฮะ
จะเอาข้าวเจ้าบ่
เออสิกินข้าวเจ้า
เราสิกินกับอบเอียน
กับอบเอียน
อืม
เฮาลืมทุกคน
เบิ่ง
เราตัก
ไปเด้อเจ้าเขาเอาอันเช้านั้นเราบ่ได้กินข้าวเจ้าบ่เราบ่ได้กินข้าวบ่
ตั้ง
เราบ่ได้กิน
บ่กินข้าวแลง
โอ
มาเด้อทุกคนเมนูอาหารแลงมื้อนี้
้เฉพาะหุ่นเราจังดีแท้
<laughs> ถือว่าเป็นผ้าขาวที่ว่าอบอุ่น <laughs> เอาบ่ฮู้ว่าเราสิเริ่มตักจากตัวใดก่อน
มาเด้อทุกคนกินข้าวแลงนำกันเนาะเป็นเมนูอบเอียน
เออ กินข้าวแลงนำกันเด้อ
ปลา
อยู่บ้านตาแหลวเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตทุกคน
ถ้าผู้ใดที่ว่ามาเที่ยวหรือว่าพักอยู่เฮือนพ่อแล้วคือสิประทับใจเนาะหยอกแล้วหยอกอีกอยู่บ่ได้หยอกทุกคนเลย เอาลงมือก่อนเราอยู่
ลงมาก่อนเด้อเอา
ทานได้บ่
เบิ่งพาข้าวอีแม่ก่อนทุกคน
มื้อแรกน้ำตาลเขา
หมูป่า
มีปลากับไข่เนาะ
มื้อแรกน้ำตาลเขาไปติดตามนะ
เขาบอกเอง
น้ำตาลเบิ่งนะ
อยากให้อยากไปถ่ายยังไม่ได้
กับ ข้าวหุง
ไข่ไหม กับไข่ไหม
เอาใครไหม
เพิ่นบ่กินเอียนเนาะอีแม่กับอัน กับลูกสาว <laughs> ครอบครัวเพิ่นก็มีอันลูก
ไอ้เราด้วยค่ะ
มีลูกสามคนคือเฮาเนาะ
ไปตึงแฮละ
เออ
เฮาเลยบ่
หึ มีลูกสามคนแต่ว่าลูกกกก็สิเป็นลูกชาย
ถูกเคยก็ไปตึงแฮแล้วมื้อนี้
<laughs> ลูกเคยไปตึกแฮก็เลยบ่ได้กินข้าวร่วมกัน
เนาะ
มันตัวน้อยเนาะมันจะ
บ่แซ่บแบบนี้เอาไว้แบบนี้สุดยอดแล้ว
อืม มันคอยซื้อกันทั้งหมด2
เฮ็ด
โตโลหนึ่งเลย
อืม
ตัวใหญ่ทำนำผ้ารถ
เฮ็ดแบบนี้บ่คาวเนาะ
อืม
บ่มีกินเอียนเป็นมีแต่กินอันนะ เป็นเครื่องพะโล้เลย
อืมเครื่องอบ
อืม กินข้าวสวยเลยนี่
เอ้ยตามสบาย
บ่ได้ยากอันนั้นดอกเข้าปากมันกระดูกมันค่อยละ
หืม อบเนาะ
เป็นเขาคุณมันก็คุณมัน แล่กินข้าวปลาผู้อาบน้ำแล้ว
บ่เราบ่ได้กินข้าวแลงเลย
บ่กินข้าวแลง
แม่นจะบอกถามแล้วจะบอก
กระเพาะขึ้นเด้อ
เพิ่นเคยกินแนวนั้นอยู่แล้วนะ
อืม
ประมาณจักปีละ2 ปีบ่
บ่
บ่กินข้าวแลงเฮิงแล้วเนาะ
อืมคันเวลาไปกินแล้วมันสิแสบท้อง
อืม
คันเราบ่เคยกินอยู่แล้ว